คนที่แพ้จะต้องแบบนี้ ต้องยอมให้เขาเข้ามาเหยียบซ้ำให้ฉันได้อีกต้องอยู่อย่างคนไร้ค่า ให้มันรู้ไปว่า มันจะบ้าจะตายก็เพราะเธอ สโล
กินไปหลายชิ้นแล้ว ซึ่งแบบว่าอย่างเงี้ยแต่ดูดิ มันขาดเลยมันก็เครื่องปรุงสูตรเฉพาะใช่ไหม
ทำ herb
ทำ herb เอง
ผสมเองมีมีสูตร
ขวดเท่าไหร่
ฮะมีบอก
อร่อยมากครับ เนื้อชุ่มฉ่ำแล้วก็ จุ๊บย่างเก่งมาก นอกจากเล่นเปียโนเก่งแล้วเนี่ย ฝีมือกับข้าวเนี่ย ไม่เบาไก่ย่งไก่ย่างอร่อยหมด แต่วันนี้ขอยกให้เนื้อครับ เนื้อออสเตรเลียร้านดลใจไก่ย่าง
กรอบและอร่อย ไก่ย่างดลใจ
จริงๆเราชอบหลากหลายเมนูมากเลยค่ะ ส้มตำก็อร่อย ไก่ย่างก็อร่อย น้ำอิงชอบอะไรคะ
ชอบส้มตำมากค่ะ ไก่ย่างคือที่ the best
ใช่ เพราะว่าที่นี่คือดลใจไก่ย่าง
ไก่ย่าง
ไก่ย่าง the best
เนื้อก็อร่อย ส้มตำก็อร่อย แต่ไก่ย่างอร่อยที่สุด
เสียงกรอบ
กรอบมาก อร่อย แล้วก็หมัก หมักถึงเครื่องมาก
ไม่น่าถึงกรอกมาอยู่นี่
ขอบคุณทุกคนที่เอ่อตอบรับเรื่องของอ่าไม่ว่าไก่ย่างหรือไส้กรอกอีสานที่ผมทำเองอะไรเงี้ย ที่ร้านก็คือทำเองส่วนมาก
สเต็กด้วยสเต็ก
สเต็ก
ออสเตรเลีย
อสเต็กเนื้อเนื้อออสเตรเลียก็จริงๆไม่คิดว่าจะขายได้เพราะมันราคาสูงกับร้านส้มตำไง แล้วก็มีพวกน้ำน้ำอ่าน้ำแอปเปิ้ลหรือจะเอาน้ำส้มที่เขย่าแล้วเป็นฟอง แต่ส่วนมากเขาชอบกินน้ำแอปเปิ้ลกัน
ผมชอบ
น้ำแอปเปิ้ลเหมือน <laughs> ครับ ก็ใครยังไม่มาก็เรียนเชิญครับ ใครมาแล้วก็เรียนเชิญอีกครั้ง
บางครั้ง มันต้องเสี่ยง แม้รู้ ว่ามีเพียงเศษเสี้ยวที่จะสมหวัง
คนที่แพ้จะต้องแบบนี้ ต้องยอมให้เขาเข้ามาเหยียบซ้ำให้ฉัน ได้อีกต้องอยู่อย่างคนไร้ค่า ให้มันรู้ไปว่า มันจะบ้าจะตายก็เพราะเธอ